ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด หก กับ แปด เจาะ หกศูนย์ หกห้า เน้น หกหนึ่ง หกเก้า เจาะ แปดศูนย์ แปดห้า เน้น แปดหนึ่ง และ แปดเก้า ชุด สาม ตัว เจ็ด หก แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ